พบกับรายการอุตสาหาทำ รายการที่จะมาชวนทำความรู้จักกับสิ่งที่อยู่ใกล้ชิดกับชีวิตประจำวันของเราในแบบที่เราไม่เคยรู้มาก่อน เปิดเผยทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังของภาคธุรกิจอุตสาหกรรมไทยที่เราจะมาย่อยให้เข้าใจและเห็นภาพเส้นทางการพัฒนาและการเติบโตของแต่ละอุตสาหกรรมที่ล้วนมีส่วนสำคัญกับเศรษฐกิจไทยให้มากขึ้น พร้อมสอดแทรกเทคนิคและมุมมองรวมถึงบทวิเคราะห์ต่างๆ เพื่อให้คุณสามารถที่จะนำไปใช้ในการต่อยอดหรือพัฒนาธุรกิจและการทำงานในอนาคต เพราะต่อจากนี้ไปอุตสาหกรรมจะไม่ใช่เรื่องไกลตัวคุณอีกต่อไป
ผมเชื่อว่าทุกคนคงจะคุ้นตากันดีใช่ไหมครับกับเจ้ากล่องเหล็กที่มันอยู่ตามเสาไฟฟ้าหรือว่าอยู่ตามข้างทางผมกำลังพูดถึงหม้อแปลงไฟฟ้านั่นเองครับแต่ของที่เราเห็นจนชินตาแบบนี้ครับคุณรู้ไหมครับว่าที่จริงเนี่ยมันมีความสำคัญต่อระบบไฟฟ้าของทั้งประเทศขนาดไหนและในวันนี้ครับอุตสาหธรรมจะพาทุกคนไปหาคำตอบร่วมกันรวมถึงไปดูเรื่องของความน่าสนใจและความก้าวหน้าในการผลิตเจ้าหม้อแปลงไฟฟ้านี้ครับและที่สำคัญครับเราจะไปพิสูจน์กันว่าอุตสาหกรรมหม้อแปลงไฟฟ้าของประเทศไทยนั้นเจ๋งแล้วก็แข็งแกร่งขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเอาละครับท่านผู้ชมครับสองท่านที่อยู่กับผมตอนนี้ครับท่านแรกครับคุณกิตติพงศ์น้อยใจบุญครับผู้ก่อตั้งเอกรัฐวิศวกรรมแล้วก็สุภาพสตรีที่อยู่ข้างๆผมครับคุณร่มพิษศรีน้อยใจบุญกรรมการผู้จัดการครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยที่ทั้งสองท่านให้การต้อนรับแล้วก็จะเป็นผู้นำเราเข้าไปทำความรู้จักกับเรื่องของอุตสาหกรรมหม้อแปลงคือก่อนหน้านี้เนี่ยทีมงานก็ให้หนังสือเล่มนี้ผมมานั่งเปิดดูค่อนข้างยากแล้วก็ยังไม่ค่อยเห็นภาพของจริงครับวันนี้ก็เลยอยากให้ทั้งสองท่านเนี่ยโชว์ให้เราเห็นเลยว่าหม้อแปลงเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรกันแน่
ยินดีครับหม้อแปลงไฟฟ้าที่จริงมันก็เป็นความจำเป็น ของการใช้ไฟฟ้าเพราะถ้าไม่มีหม้อแปลงไฟฟ้าก็ไม่มีไฟฟ้าใช้
ครับ
เพราะมันเปลี่ยนโวลต์จากแรงดันไฟฟ้าแรงสูงมาเป็นไฟฟ้าแรงต่ำ
อืม
ซึ่งเอามาใช้ในภาคอุตสาหกรรมในภาคครัวเรือนอะไรต่างๆฉะนั้นสิ่งสำคัญของหม้อแปลงมันก็ยังเป็นความสำคัญในการที่จะต้องเกี่ยวข้องกับไฟฟ้าตลอดเวลาครับ
ครับ จะว่ามันใกล้ตัวก็เหมือนใกล้นะครับเพราะเหมือนเห็นมันอยู่บนเสาไฟอยู่มาตลอดเลยแต่ว่าเหมือนยังไม่ค่อยเข้าใจจริงๆว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วทีนี้อย่างของเอกรัฐวิศวกรรมเนี่ยถ้ามองย้อนไปน่าจะเป็น
ครับ
โรงงานผลิตหม้อแปลงแห่งแรกๆของประเทศไทยเลยหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่แห่งแรกแต่มีมานานแล้ว 44 ปีแล้ว
อืม
เราตั้งเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน
อือหือ
2524 ตอนนี้ก็ครบ 44 ปีแล้ว
ครับ
แล้วก็ คนรุ่นแรกเนี่ยก็เริ่มเกษียณไปเกือบหมดแล้วตอนนี้ก็มีคนรุ่นหลังรุ่นใหม่เริ่มมาตามส่วนผมนี่ก็เกษียณแล้วเหมือนกันแต่ก็
ครับ อ้าว
ยังดำรงความเป็นที่ปรึกษาของบริษัทอยู่ให้ทางด้านคนรุ่นหลังเนี่ยเขาได้ถามหรือได้ซักถามเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์ในการทำงานเพราะคนรุ่นหลังเนี่ยเขามีความรู้ความสามารถอยู่แล้วแต่เขายังขาดประสบการณ์ซึ่งในอนาคตเนี่ยเมื่อไหร่เขามีประสบการณ์เพิ่มขึ้นเขาก็สมบูรณ์แบบในการผลิตหม้อแปลงไฟฟ้าของเรา
ครับ โอ้งั้นผมอยากให้คุณเกียรติพงษ์ลองเล่าย้อนสักนิดสิครับว่าตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงตอนเนี้ยการเปลี่ยนแปลงของหม้อแปลงเนี่ยมันมีไทม์ไลน์ยังไงของมันบ้างอะครับ
เมื่อก่อนนี้เราผลิตหม้อแปลงไม่ได้มาตรฐานคือถูกฟ้าผ่าหรือบางทีก็คุณภาพไม่ได้มาตรฐาน
อืม
จนกระทั่งผมนี่มีโอกาสไปฝึกงานที่ประเทศอิสราเอลสหรัฐอเมริกา
อ๋อครับ
แล้วก็เยอรมันรวมถึงญี่ปุ่นก็นำเทคโนโลยีเหล่านั้นมาใช้ในประเทศไทยเราสามารถทำหม้อแปลงผลิตได้มาตรฐานทุกมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานของยุโรป
อืม
IEC มาตรฐานของอเมริกันหรือ ANSI มาตรฐานของญี่ปุ่นหรือมาตรฐานอื่นตามความต้องการของลูกค้ารวมทั้งมาตรฐานไทยด้วย
อืม
เราก็สามารถจะทำได้ครับ
แสดงว่าพัฒนาการที่สำคัญของหม้อแปลงคือมาตรฐานความปลอดภัยต้องดีขึ้นมากๆ
ใช่ครับ ใช่ครับตอนนี้มาตรฐานจะต้องมีความสำคัญมากและอย่างประเทศเราพัฒนาในเรื่องของคุณภาพมากขึ้นมากขึ้นทำให้เราต้องทำมาตรฐานก็พูดได้ว่าของเราเนี่ยมีมาตรฐานจนสามารถส่งออกไปประมาณ30ประเทศแล้ว
โอ้เราส่งออกได้ด้วย
ได้ด้วยครับ
เราเก่งเหมือนกัน
ครับ
ทีนี้พอพูดถึงว่าเริ่มให้คนรุ่นใหม่เข้ามาก็คุณรุ่นใหม่นะครับคุณร่มพิศรีทีนี้เป็นสุภาพสตรีเนาะแต่ต้องมาทำงานอยู่ในโรงงานที่ต้องเรียกว่าเป็น hard เทคโนโลยีมากเลยรู้สึกยังไงมันยากไหมครับ
ถือว่าเป็นความท้าทายมากกว่าค่ะ เพราะว่าอย่างดิฉันก็คลุกคลีมาตั้งแต่เด็กนะคะ
อืม
แล้วก็จบทางด้านวิศวกรรมมาก็
อ้อก็โดยตรงด้วย
ใช่แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้กับในการทำงาน
ครับ
แต่การจบมาเนี่ยมันก็ไม่เท่ากับประสบการณ์ ก็ได้รับการถ่ายทอดจากท่านประธาน
ครับ
รวมถึงท่านผู้บริหารสองท่านที่เป็น
ครับ
MD มาก่อนหน้านี้ค่ะ
อืม
ก็นำประสบการณ์มาปรับเปลี่ยนใช้ให้มันเข้ากับยุคสมัยนี้ได้มากขึ้น
โอ้แสดงว่าที่นี่เป็นบริษัทที่ส่งต่อแลกเปลี่ยนความรู้เนาะระหว่าง generation ระหว่างผู้บริหารกันได้ดีมากเลยเอาล่ะครับก่อนที่เราจะไปดูไส้ในของหม้อแปลงกันเนี่ยผมเชื่อว่าทั้งผมเองเนี่ยผู้ชมหลายท่านทุกคนรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นก่อนแล้วอันดับแรกหม้อแปลงที่อยู่บนเสาไฟอ่ะมันดูหน้าตาเหมือนกันหมดเลยจริงๆหม้อแปลงเนี่ยมันมีกี่ประเภทการออกแบบอะไรจริงๆมันแตกต่างกันไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ มันก็แตกต่างกันนะครับ คือถ้าเกิดเป็นรูปทรงก็ในแต่ละผู้ผลิตก็อาจจะไม่ได้ต่างกัน แต่มันขึ้นอยู่กับเทคนิคการออกแบบ แล้วก็ระยะเวลาการใช้งาน
อืม
แล้วก็ขนาดของหม้อแปลงด้วยที่มันตัวเล็กตัวใหญ่
อ๋อ
นะครับอย่างในบ้านเลยก็เป็นตัวเล็กโรงงานอุตสาหกรรมก็จะเป็นหม้อแปลงขนาดใหญ่ขึ้นอยู่กับความต้องการใช้ของไฟฟ้าแต่ละ โรงงานหรือแต่ละหน่วยงานนั้นๆ นี่เป็นหม้อแปลงไฟฟ้าแบบ Oil Immerse มันใช้น้ำมันนะครับเป็น
อืม
outdoor ครับซึ่งโรงงานทั่วไปก็ใช้หม้อแปลงแบบใช้น้ำมันเราทำได้ทุกขนาดตั้งแต่ขนาด เล็กสุดคือ 10 kVA จนถึง 25,000 kVA
อันนี้เรียกใหญ่หรือยังครับ
อันนี้ก็พอสมควรขนาด 315 kVA
อ๋อ
ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมครับ
ครับ
ถ้าเป็น
เพราะตอนนี้ดูจะเห็นบ่อยๆครับ
เห็นบ่อยๆครับ นี่มันเป็นครีบหม้อแปลง เพราะว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้หม้อแปลงพวกนี้เดี๋ยวนี้มันน้ำมันมันเต็มถึงนี่เลยนะครับแล้วเวลามันหายใจเหล็กเนี่ยมันหายใจเหมือนลูกโป่ง คือจะได้ไม่ต้องมีช่องว่างอะไรต่างๆอยู่เลย ซึ่งพวกนี้มันทำให้มันทนแต่ก็ต้องการเชื่อมการอะไรต้องรั่วไม่ได้หรือซึมไม่ได้แม้กระทั่งตามด
ถ้าพูดถึงเทรนด์นะตอนณวันนี้เรื่องของเทรนด์หรือนวัตกรรมของหม้อแปลงเนี่ยเรากำลังมุ่งหน้าไปในเรื่องอะไรกันนะครับ
ตอนนี้เทรนด์นวัตกรรมก็ในพลังงานสะอาดก็มันเติบโตแล้วก็เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
ลดคาร์บอน
ต้องลดหม้อแปลงก็ต้องลดคาร์บอน
ลดคาร์บอนใช่
อืม
ใช่
เพราะว่าเราก็ลด loss ลงไป loss ความสูญเสียที่เกิดขึ้นในหม้อแปลง
ครับ
และผู้ประกอบการก็ยังคงต้อง present ของตัวเอง ในการที่จะหาเทคโนโลยีหรือว่าเครื่องจักรใหม่ๆเข้ามาเพื่อ พัฒนาแล้วก็ผลิตหม้อแปลงให้มันทันกับเทรนด์ของพลังงานสะอาดมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็การเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่ตอนนี้เทรนด์กำลังมา
อืม ครับผมทีนี้มีแบบน้ำมันแล้วมีแบบอะไรอีกครับ
เราจะมีเป็นแบบแห้งครับซึ่งใช้ในตึกสูงๆทั้งหมดเพราะตึกสูงทั้งหมดนี้การไฟฟ้าเขาไม่อนุญาตให้ใช้หม้อแปลงน้ำมันเขากลัวว่าถ้าเกิดไฟไหม้แล้วน้ำมันเนี่ยมันไม่ไวไฟแต่มันติดไฟดังนั้นก็เลยเป็นหม้อแปลงแบบแห้ง
โอ อืม
cast resin ซึ่งเราก็ผลิตอยู่คือหล่อขึ้นมาด้วยเรซิน
ครับ
นะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ตึกสูงๆเนี่ยใช้หมดแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเราสั่งซื้อจากสเปนและอิตาลีตอนนี้เราสามารถผลิตได้ในประเทศไทยโดยเอกลักษณ์ ครับซึ่งหมายความว่าราคาถูกกว่า
ครับ
2ส่งของเร็วกว่า3คุณภาพดีกว่า4หม้อแปลงเสียมีทดแทนหรือถ้าสั่งจากนอกเนี่ย 7-8 เดือนจะได้
อืม
สั่งจากเอกรัฐนะฮะไม่เกิน2เดือนหรือเอาจริงๆเดือนหนึ่งก็ทำได้
อืม
ซึ่งมันจะเป็นโฉมใหม่ในปีหน้าตอนนี้โรงงานที่ทำ cast resin เนี่ยเพิ่งเสร็จเมื่อ2เดือนที่แล้ว
โอ้
อันนี้เป็นหม้อแปลงแบบที่ใช้ในตึกสูงๆทั้งหมด
อืม
ที่เป็น cast resin ที่มันหล่อขึ้นมา
ครับ
ไม่ได้ใช้น้ำมันก็จะสังเกตเห็นว่ามันไม่มีน้ำมันเลยมันไม่มีอะไรที่จะติดไฟ
อืมหน้าตาไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันครับนี่
ครับ
มันเป็นคอยแต่มันหล่อด้วยเรซินมา เป็นหม้อแปลงแบบพิเศษซึ่งเดี๋ยวนี้ในทั่วไปในตึกสูงๆทั้งหมดเนี่ยต้องใช้หม้อแปลงแบบ cast resin หมดเดี๋ยวนี้เราก็ทำได้ทุกอย่างในประเทศไทยทั้งหมดตอนนี้เราสามารถที่จะมีเทคโนโลยีของเราเองในประเทศไทยซึ่งมันก็หมายความว่ามันก็เป็นเรื่องของการพัฒนาทางด้านนวัตกรรมอย่างหนึ่งที่ว่า
ครับ
เมืองไทยสามารถทำเองได้ทั้งหมดแล้วครับ
เออ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ในโรงงานเป็น plant หนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะพาคุณชิดกีฬาเดินชมนะคะในกระบวนการผลิตของ
อืมครับ
หม้อแปลงซึ่งก็ต้องเรียนให้ทราบว่าปัจจุบันนะคะเรามีหม้อ made to order ประมาณ 70% นะคะก็คือผลิตตามความต้องการของ
อืม ครับ
ผู้ใช้งานนะคะส่วน plant เรามีทั้งหมด3 plant
ครับ
plant นี้ก็เป็น plant ที่ประกอบไส้หม้อแปลงแล้วก็อีก plant หนึ่งเป็นฝั่งตรงข้ามก็คือ plant ประกอบตัวถัง
อืม
นะคะแล้วก็ส่วน plant สุดท้ายก็เป็น plant ของการผลิตหม้อแปลงใหญ่ซึ่งเราทำได้ถึงประมาณ 30,000 kV
อืมแล้วทำไมเราต้องแบ่งการประกอบแยกออกเป็น plant ที่ห่างจากกันด้วยอะครับ
ก็มันก็ขึ้นอยู่กับการควบคุมคุณภาพนะคะเพราะว่าการประกอบไส้หม้อแปลงเนี่ยในตัวหม้อแปลงเนี่ยเราก็ต้องปราศจากฝุ่นซึ่งในฝั่งของทางตัวถังเนี่ยมันก็อาจจะมีละอองสีหรืออะไรเข้ามาทำให้การควบคุมคุณภาพของเราเนี่ยมันด้อยลงนะคะเราจึงจำเป็นต้องแยกแผนออกไป
ยังไงครับ อืม โอ้หม้อแปลงที่มันดู hard hard หนักๆนี่จริงๆข้างในมันต้องสะอาด
ใช่ค่ะเพื่อควบคุมคุณภาพของหม้อแปลงให้ใช้งานได้นานยิ่งขึ้น
อืม
ตอนนี้ก็เริ่มกระบวนการผลิตนะคะหม้อแปลงไฟฟ้าจะอธิบายเป็นง่ายๆให้คุณธีระฟังนะคะก็การกระบวนการผลิตเนี่ยเราเริ่มจากการออกแบบจากฝ่ายวิศวกรรมซึ่ง
ครับ อืม ครับ เพราะเรา made to order
ใช่ made to order ซึ่งแบบของเราตอนนี้นะตอนนี้เรามีเป็นหมื่นๆแบบที่อยู่ในฝ่ายวิศวกรรม
ครับ อืม ครับ
นะคะเมื่อฝ่ายวิศวกรรมออกแบบเสร็จเราก็จะส่งแบบเนี่ยลงไปในฝ่ายผลิต
อืม
ค่ะแล้วก็จะเริ่มกระบวนการตัดเหล็ก
ครับ
การตัดเหล็กเสร็จแล้วเราก็จะไปพันคอยมันมีทั้งคอยแรงสูงและคอยแรงต่ำ
อืม
ค่ะแล้วพอหลังจากที่เราพันคอยเสร็จเราก็จะเอาเหล็กกับคอยเนี่ยประกอบเข้าด้วยกัน
ครับ
ค่ะเมื่อประกอบเข้าด้วยกันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำไป test ทางห้องทดสอบไฟฟ้า
อ๋อตรงนี้ต้อง test ก่อนแล้วหนึ่งรอบ
ค่ะ ค่ะต้อง test ทดสอบก่อนซึ่งเรา test ทุกเครื่องแล้วก็ test 100% เพื่อให้ควบคุมคุณภาพเป็นอันดับแรก
ครับ อืม
ค่ะหลังจากที่ test เสร็จเราก็จะเอาหม้อแปลงเนี่ยมาติดตั้งอุปกรณ์ภายนอกของหม้อแปลง
ครับ
ค่ะเครื่องที่อยู่ข้างหลังเราอันนี้เราเป็นเครื่องตัดเหล็กอันนี้เป็นกระบวนการแรกที่เราเริ่ม
ครับ อืม
ค่ะ
ที่ทำไส้ข้างในตัวแกนของมัน
ค่ะอันนี้คือตัวแกนเหล็กค่ะแล้วก็เป็นเหล็กเป็นม้วนๆเนี่ยค่ะแล้วเราก็เอามาตัดเหล็กแล้วเดี๋ยวก็จะมีกระบวนการเรียงเหล็กแล้วก็มีการพันคอยแล้วก็เอาคอยเนี่ยประกอบ
อ๋อ ครับ
เข้าไปในเหล็กแกน จุดต่อไปนะคะก็เป็นเครื่องพันคอยแรงสูงแล้วก็พันคอยแรงต่ำนะคะเป็นเครื่องที่นำมาจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
มัน ต้องนำเข้ามาเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะส่วนมากมันก็จะเป็นเครื่องที่มีเทคโนโลยีและประสิทธิภาพที่มันสูงนะคะอย่างเช่นมันก็ทำให้อย่างเครื่องสวิตเซอร์แลนด์ตัวนี้ค่ะมันก็ทำให้พันคอยแน่นขึ้นคอยมีความแข็งแรงมากขึ้นและยิ่งกว่านั้นก็คือมันพันเร็วกว่า
อืม อืม
เครื่องปกติ 2.5 เท่า
อ๋อการพันคอยเขาเฉือนกันตรงนี้
ค่ะ เครื่องนี้ก็
อืมฮึ
มันลดการผิดพลาดได้มากขึ้นค่ะ
อืมอย่างนี้นี่เองครับ
นี่ก็เป็นส่วนที่เรียกว่าการลงคอยนะคะก็เอาคอยคล้ายๆเอามาสวม
ครับ อืม
กับเหล็กที่เราเรียงจากแผนกแกนไว้ก็มีทั้งคอยแรงต่ำแล้วก็คอยแรงสูงค่ะ
อืม อันนี้คือข้างในก็มีลวดทองแดงมาแล้ว
ใช่ค่ะในการพันคอยมันอยู่ในคอย
จากห้อง อืม ครับ
ค่ะ
คอยที่มีกระดาษ
ใช่ค่ะ
โอ้คล่องมากเลย
ก็ต้องมายึดใช่มันก็มีต้อง มีไม้อัดมีกระดาษเป็นร่องน้ำมันให้น้ำมันมีร่องทางเดินหลายๆอย่างด้วย
แล้วตัวถังจากตรงนี้ก็พร้อมเอาไปประกอบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็จะส่งมา
อืม
ทางฝั่งประกอบค่ะเดี๋ยวจะพาเดินดูตรงที่ส่วนที่จะต้องมาประกอบนะคะก็อย่างที่เราดูตั้งแต่แรก
ครับ อะฮะครับ
เหล็กที่เราเรียงมามันก็จะอยู่ข้างใน
อืม
ตรงนี้ค่ะแล้วก็อย่างคอยที่เราเรียงคอยที่เราดูก็นี่คือตัวคอยใช่เหล็กอยู่ข้างในแล้วก็เป็นคอยแรงต่ำคอยแรงสูงอันนี้มาประกอบกันพอเสร็จแล้วอันนี้พอตัวถังมาก็จะเอาส่วนพวกนี้ไปลงตัวถัง
ลวดทองแดงก็อยู่ตรงนี้แล้ว ครับ อืม อืม
ที่เราเห็น
โอเคนี่คือไส้ของมันนั่นเอง
นะคะ ใช่ค่ะ
ติดลูกถ้วยอะไรมาแล้ว
ค่ะ
ครับ
จุดต่อไปนะคะก็เป็นจุดที่จะประกอบหม้อแปลงไดไทคาเรซินหรือว่าเป็นหม้อแห้งค่ะที่เราเคยแนะนำตั้งแต่ตอนต้น
เออ อ๋อ โอเคที่บอกมันมีหม้อแบบน้ำมัน
ใช่ค่ะ
กับแบบแห้ง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเห็นสีแดงๆแบบนี้คือหม้อแปลงแบบแห้ง
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะตอนนี้
อืม
หลายๆองค์กรก็คำนึงถึงการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะคะก็ใช้หม้อที่ไม่มีน้ำมันแล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกอาคาร
ครับ ครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวสีแดงนี้ก็คือเรซิน
ตัวเรซิน
อืมแสดงว่ามันดีกว่าแบบน้ำมัน
ก็คืออันเนี้ยมันส่วนมากมันจะอยู่ในอาคารสูงที่ทุกคนก็คำนึงถึงความปลอดภัยที่ไม่สามารถทำให้มันไม่เกิดไฟไหม้ได้
ครับ อือฮึ ครับ แล้วข้างในเนี่ยมันแตกต่างกับแบบน้ำมันมากน้อยแค่ไหนยังไงอะครับ
คือหม้อแปลงน้ำมันเนี่ยมันมีน้ำมันเป็นฉนวนที่เป็นตัวทำระบายความร้อนนะคะส่วนตัวหม้อไดไทแคลเรซินตัวเนี้ยมันใช้เรซินเป็นฉนวนซึ่งมันแตกต่างกันซึ่งราคาไดไทแคลเรซินเนี่ยก็จะสูงกว่าหม้อน้ำมัน
ครับ อืม อ๋อเมื่อกี้กำลังคิดเลยว่าเอ๊ะถ้ามันดีกว่าไม่ใช้ทั่วไปก็ใช้เฉพาะในอาคารไปเพราะมันค่อนข้างแพง
ค่ะ ค่ะ แต่ปัจจุบันน่ะทางเอกรัฐเราแต่ก่อนเรานำเข้าคอยตัวเนี้ยตัวคอยเนี่ยเรานำเข้าจากต่างประเทศนะคะก็มันก็ความต่างของราคาหม้อน้ำมันแล้วก็ไดไทแคลเรซินก็จะต่างกันเยอะหน่อยแต่ปัจจุบันเราสามารถผลิตได้เองในประเทศความต่างของราคามันก็จะลดลงซึ่งมันไม่ได้แพงถ้าเกิดตอนนี้เอกรัฐทำเองมันไม่ได้ต่างกับหม้อน้ำมันมากแล้วก็ยังมีความปลอดภัยสูงด้วยค่ะ
อืม ครับ อืม ตกอืม อ่า โอเค งั้นพวกอาคารใหญ่ๆห้างที่ใหญ่ๆก็สามารถใช้แบบแห้งได้ง่ายขึ้นละ
ค่ะ ใช่ทุกที่สามารถใช้ได้นะคะถ้าเกิดว่าทดแทนหม้อน้ำมันได้มันก็เป็นทางเลือกอย่างหนึ่ง
อืม ทีนี้หม้อแปลงที่พอประกอบเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องทดสอบอะไรกับมันบ้างอะครับ
ค่ะ เราก็ต้องมีการทดสอบทางไฟฟ้าอย่างที่ได้เรียนไปเริ่มต้นนะคะว่าเราต้องมีการทดสอบ
อืม ครับ
100% ก่อนนะคะในการเขาเรียกว่าการทดสอบ routine test
อืม
ค่ะซึ่งมันเป็นทดสอบมาตรฐานของหม้อแปลงทั่วๆไปแต่ถ้าส่วนว่ามันจะมี หม้อ special test หรือ type test อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าที่อยากจะทดสอบมากขึ้นไหม
ครับและที่อยู่ข้างหลังผมนี่คืออะไรครับ
อันนี้เป็นการทดสอบ partial discharge นะคะเป็นการทดสอบความบกพร่องของฉนวนพูดง่ายๆก็คือว่าในฉนวนมันมีฟองอากาศไหมหรือมีรอยแตกร้าวของฉนวนไหมค่ะซึ่งอันนี้เป็น
อืม
test ของ Dry Type Cast Resin ซึ่ง เครื่อง test เนี้ยก็ในผู้ผลิตหม้อแปลงก็มีไม่กี่ราย
อืม
ที่มีการ test อันนี้ด้วยตัวเองนะคะ
อืม วันนี้ผมเห็นนี่ก็ตกใจว่าใหญ่กว่าที่เราเคยเห็นทั่วๆไปเยอะเลย
อัน นี้หม้อมันขนาดใหญ่ค่ะถ้าเกิดอันนี้ก็ประมาณ
ครับ
2,500 kVA
ถือว่าใหญ่มาก
ถือว่าใหญ่ค่ะ
อืมครับทีนี้พอพูดถึงการทดสอบเนี่ยเพราะว่าผมว่าทั้งผมหรือผู้ชมหลายท่านเนี่ยจะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งคือกลัวหม้อแปลง
ค่ะ ค่ะ
อยากจะรู้ว่าเวลาที่มันเกิดเหตุว่าหม้อแปลงระเบิดไฟช็อตไฟดับมันจะดังปุ้งดังอะไรแบบนี้บ้างเนี่ยจริงๆที่มาที่ไปของมันคือยังไงอะครับ
ค่ะ ค่ะ ต้นเหตุจากการที่หม้อแปลงระเบิดเนี่ยมันมีหลากหลายสาเหตุมากนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าฟ้าผ่าหรือว่าการใช้กระแสเกินหรือว่าน้ำมันมีปัญหาน้ำมันเสียหายอาจจะต้องเปลี่ยนน้ำมันประสบการณ์เยอะๆที่เราเจอก็อาจจะเป็นพวกสัตว์
ครับ อืม ครับ อืม
พวกนกหรือว่างูหรือว่ากระรอกที่เข้าไปทำให้หม้อแปลงมันเกิดการลัดวงจรซึ่งอันนี้ก็เรามีช่างผู้เชี่ยวชาญที่สามารถเข้าไปประเมินหน้างานบางอันบางรายซ่อมหน้างานได้เพราะว่าเรามีช่างประจำ24
อืม
ชั่วโมง
อืม
นะคะหรือว่าถ้าเกิดว่ามันซ่อมไม่ได้จริงๆก็คงต้องเอากลับมาวิเคราะห์สาเหตุในโรงงานดูค่ะ
อืมเพราะปกติเวลาคนทั่วไปเนี่ยเดินผ่านเสาไฟฟ้าเนี่ยเจอหม้อแปลงปุ๊บอะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
จะกลัวแล้ว
ค่ะ
เออจริงๆมันน่ากลัวขนาดนั้นหรือเปล่าครับ
ทุกคนอาจจะไปจำเหตุการณ์ที่มันเกิดเหตุการณ์รุนแรง
คือไปจำเหตุการณ์รุนแรง
ใช่ว่าอันนั้นไฟไหม้หรือว่ายังไงซึ่งหม้อแปลงมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดถ้าเกิดว่าเรา
ครับ อืม
พิจารณาหม้อแปลงที่มันมีคุณภาพนะคะรวมถึงการซ่อมบำรุงที่มันต้องมีการซ่อมบำรุงอย่างสม่ำเสมอ
ครับ อืม
ค่ะแล้วก็การเดินผ่านหม้อแปลงอย่างเงี้ยถ้าเกิดหม้อแปลงเราจ่ายโหลดอย่างเงี้ยเราก็อาจจะแบบมันก็จะมีระยะที่ไม่ควรจะเข้าใกล้มากรวมถึงว่างดการสัมผัสหม้อแปลงซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีการ
ครับ อืม
maintenance เป็นสม่ำเสมอมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ
อืมซึ่งคนปกติคงไม่ไปจับมันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะแต่สาเหตุที่มันเป็นธรรมชาติหรือสัตว์อันนี้คุมไม่ได้แต่ซ่อม่บำรุง
ใช ค่ะ
ถ้าทำถูกวิธียังไงมันปลอดภัย
ใช่ค่ะ
คุณปลาครับเมื่อตะกี้เราไปดู PD test มาเนี่ยแล้วจริงๆมันต้องมีการทดสอบอะไรนอกเหนือกว่านี้ไหมครับเพื่อที่จะได้ดูความปกติหรือผิดปกติของหม้อแปลงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะเราก็มี test อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เรามีตัวย่อว่า DGA หรือว่า
DGA
ค่ะหรือว่า Dissolved Gas Analysis Test
อืม
นะคะก็เป็นการ test ที่เราเอาน้ำมันมาทดสอบ
ครับ
ค่ะหาสิ่งที่ผิดปกติในหม้อแปลงเหมือนเราไปตรวจสุขภาพตรวจเอาเลือดอะค่ะ
ครับ
มาตรวจหาจุดที่ร่างกายเราผิดปกติแต่ว่าบางทีมันยังไม่ได้แสดงอาการออกมาแนะนำให้มีการตรวจเช็คอย่างน้อยเลยปีละ1ครั้งเพื่อที่ว่าเราจะได้ป้องกันเหตุการณ์ที่จะไม่เกิดขึ้น
น้ำมันในหม้อแปลงไฟฟ้าเป็นน้ำมันประเภทอะไรครับอืม
เป็นน้ำมันที่มีคุณสมบัติพิเศษไม่ใช่น้ำมันปกติที่เราใช้มันเรียกว่า mineral oil
อืมครับ
ค่ะก็ยังมีน้ำมัน FR3 ที่มันเป็นน้ำมันที่มันอาจจะมีราคาแพงสูงหน่อยแต่ว่ามันติดไฟยากก็แล้วแต่ความต้องการของลูกค้าค่ะ
โอ้โหคุณปลาครับอันนี้มัน คนละเรื่องกับที่เราเห็นในโรงงานเมื่อกี้เลยทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ครับ
ใช่ค่ะ โรงนี้เป็นโรงประกอบหม้อแปลง power ค่ะที่ได้เรียนไปตั้งแต่แรกว่าเราทำได้ถึง30,000
อืม
kVA
อืม
ค่ะ
อย่างเครื่องนี้นี่ประมาณเท่าไหร่ฮะตัวนี้
ประมาณ 10,000 kVA ค่ะตัวนี้
อันนี้ยังไม่ได้ใหญ่ที่สุด
ยังค่ะ 30,000 kVA ค่ะที่เราสามารถทำได้
โอ้โหแล้วถ้ามันใหญ่แบบนี้คือถ้าไอ้ที่เห็นก่อนหน้านี้มันยังรู้สึกคิดออกว่าจะขนส่งยังไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ท่านอย่างนี้หรือใหญ่ถึงขั้น30,000แล้วมันจะขนกันยังไงอะครับ
ค่ะ อย่างแรกเลยเนี่ยอย่างถ้าเป็นตัวเนี้ยมันมี cable box อยู่
อืม
ใช่ไหมคะเวลาเราจะไปส่งเนี่ยเราจะต้องถอดตัว
ครับ
cable box ออกเพราะเนื่องจากความสูงเวลาเราเดินทางไปหรืออย่างเงี้ยค่ะหรือบางตัวมันเป็นหม้อต่างประเทศเราก็ต้องถอดชิ้นส่วนออกบางส่วนที่เราจะขนลงเรือไป
อืม ครับ อืม
ค่ะมันก็มีวิธีขน หลากหลายแบบขึ้นอยู่กับว่าเราส่งในประเทศหรือต่างประเทศที่เห็นเนี่ยอันนี้ก็เป็นของออสเตรเลียที่เราจะส่งไป
แล้ว เลย แล้วถ้าส่งไปต่างประเทศใหญ่ๆแบบนี้ก็มี
มีค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูตรงขนส่งที่รถพร้อมพอดีค่ะที่จะส่ง
โอ้จังหวะพอดีเลยขอดูได้ใช่ไหมครับของลูกค้าโอเคงั้น
ได้ค่ะ ค่ะเชิญดูได้เลยค่ะ
รบกวนพาผมดูหน่อยครับ
ค่ะหลังจากที่เราเดินดูในกระบวนการผลิตแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นแบบจำลองของหม้อแปลงที่สามารถเห็นภายในของหม้อแปลงได้
อืมก็เรียกว่าเหมือนจริงที่สุดแล้วแต่ไม่มีกล่องด้านนอก
นะคะ ใช่ค่ะ
โอเคทีนี้ผมเห็นการผลิตทั้งหมดมาแล้วเนี่ยอยากจะรู้ว่าจริงๆในเรื่องของตลาดของหม้อแปลงเนี่ยมันมีกลไกอย่างไรบ้างครับทำไมเราถึงสามารถที่จะผลิตหม้อแปลงของคนไทยเราเองได้เก่งขนาดนี้ครับ
อ๋อค่ะอย่างของหม้อแปลงคนไทยเนี่ยนะคะอย่างในส่วนของภาครัฐก่อนถ้าเกิดเราผลิตเองเนี่ยอย่างคนไทยเราเนี่ยเรารู้กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างของ
ครับ อืม
ทางภาครัฐอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าฝ่ายผลิตไฟฟ้าภูมิภาคหรือไฟฟ้านครหลวง
ครับ นครหลวงอืม
ซึ่งเราได้รู้ แค่คือสเปคของการไฟฟ้าอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นข้อได้เปรียบของในภาครัฐนะคะ
แล้วมันต่างกับหม้อแปลงที่นำเข้าจากต่างประเทศยังไงครับสเปคไม่เหมือนกันเหรอครับ
หม้อแปลงนำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นหม้อแปลงระบบไฟมาตรฐานเรื่องของหม้อแปลงของเอกชนอย่างที่เคยเรียนไปว่าของเราเนี่ยเราได้ผลิตตาม
ครับ
Made to Order ประมาณ 10% นะคะแล้วเราก็มีวิศวกรที่คอยดูแลลูกค้าตั้งแต่กระบวนการเลือกขนาดของหม้อแปลงนะคะแล้วก็วิธีการติดตั้งไปจนถึงบริการหลังการขายที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยพึงพอใจแล้วก็ตรงกับความต้องการของการใช้งานของลูกค้าได้มากที่สุด
อืม อืมแสดงว่าการใช้หม้อแปลงเนี่ยมันไม่ได้เป็นของที่แบบสเปคเหมือนกันไปหมดทุกโรงงานไม่ใช่
นะคะ ไม่ค่ะมันขึ้นอยู่กับขนาดของหม้อแปลงปริมาณการใช้งานของลูกค้าในแต่ละโรงงานก็การใช้ไฟ
อืม อืม
ไม่เหมือนกัน
แล้วทีนี้เราผลิตยังไงถึงสามารถที่จะทำให้ราคามันสามารถแข่งขันได้ครับมันมีกลไกอะไรช่วยเราได้บ้างครับ
ก็เนื่องจากอันนี้เราก็ใช้วัตถุดิบทั้งในและต่างประเทศนะคะก็ถ้าเกิดอย่างในประเทศเนี่ยเราก็มีคู่ค้าที่มีราคาที่เหมาะสมอย่างของเอกรัฐเนี่ยเราคิดว่าของเราเนี่ยคุ้มค่ากับราคาคุ้มค่ากับคุณภาพที่ออกไปนะคะแล้วก็เรามีวัตถุดิบหลากหลายที่ตอนนี้เราก็ได้สัญลักษณ์ของ
อืม ครับ อืม อืม อืม
Made in Thailand จากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยแล้ว
อ่าครับที่ฝั่งเราได้ MIT ก็คือมี local content ประมาณหนึ่ง
ใช่
ก็ทำให้ซัพพลายเออร์เขาก็ร่วมมือกับเราทำงานใกล้ชิดกัน
และนอกเหนือจากนั้นเรามีศูนย์บริการครอบคลุมประมาณ 12 ศูนย์หม้อแปลงไฟฟ้าที่มีปัญหาหรือว่าต้องการเปลี่ยนอะไหล่เราใช้เวลาไม่นานเพราะเรามี
ครับ
spare part รองรับลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนได้รวดเร็วนะคะไม่ต้องรอของจากต่างประเทศ
อืมถ้างั้นต้องบอกว่าหม้อแปลงของคนไทยของเอกลักษณ์เนี่ยไม่ใช่แค่สู้ต่างชาติได้แต่ว่าในบางมุมเนี่ยจริงๆทำได้เหนือกว่าด้วย วันนี้ทุกท่านคงได้เห็นกันแล้วนะครับว่าหม้อแปลงไฟฟ้าเนี่ยมีความสำคัญกับชีวิตประจำวันของเราอย่างไรแล้วก็การผลิตของมันเนี่ยมีเทคนิคมีความสลับซับซ้อนที่น่าสนใจแบบไหนและที่สำคัญก็คือหม้อแปลงของคนไทยเนี่ยมีคุณภาพมีความแข็งแกร่งแล้วก็แข่งขันได้ในตลาดโลกครับสำหรับในตอนนี้ครับผมก็มีของที่จะมาแจกกับผู้ชมนะครับเป็นหนังสือครับตำราการออกแบบหม้อแปลงไฟฟ้าแรงสูงในระบบจำหน่ายครับซึ่งก็แต่งโดยคุณเกียรติพงษ์น้อยใจบุญของเรานั่นเองนะครับแจกทั้งหมด 7 เล่มเท่านั้นนะครับแค่คอมเมนต์ลงในช่องคอมเมนต์นะครับว่าสนใจเดี๋ยวทีมงานก็จะเลือกผู้โชคดี 7 ท่านที่ได้รับหนังสือเล่มนี้ไปครับแล้วก็สำหรับในครั้งนี้ครับก็ต้องขอบคุณเจ้าภาพของเรานะครับที่เอื้อให้เราได้เข้ามาชมการผลิตหม้อแปลงครับคุณเกียรติพงษ์แล้วก็คุณร่มพิษศรีนะครับสำหรับผู้ชมครับอย่าลืมนะครับติดตามอุตสาหธรรมในตอนต่อไปเราก็จะหาอุตสาหกรรมที่ทำให้ทุกท่านรู้สึกว่าใกล้ตัวมากขึ้นมาอย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับในตอนนี้ก็ต้องขอบคุณแล้วก็ต้องขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ใครที่ตามไม่ทันสามารถชมย้อนหลังได้ที่ YouTube FTI Channel และฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ด้วยนะคะ